สวัสดีครับ อันนี้จะมาสาธิตนะครับ หรือว่าดูวิธีการที่จะติดตั้งนะฮะรถ Ford Ranger ติดตั้งเข็มขัดนิรภัยนะครับ อันนี้ของเดิมจากโรงงานนะครับ ของโรงงานประกอบรถ Ford ติดอยู่นี่นี่รถแคปนะครับ นี่รถแคปแต่ของเราเนี่ยทำลงไปนะฮะนี่อันใหม่ที่เราทำลงไปนะครับ นี่ผมถ่ายให้ดูนะ นี่นะครับ นี่อันใหม่นะครับ อ่าอันที่เดิมติดรถอยู่ฝั่งโน้นแต่อันใหม่คือฝั่งนี้นี่นะครับทำแบบเข็มขัดนิรภัยแบบ สามจุดแล้วก็แบบสองจุดนะครับ อันนี้ใส่ร่วมกับเบาะแคปของทางร้านคาร์ไบโปรดักต์นะครับ เออเข็มขัดนิรภัยเนี่ยนะฮะที่ขายกันท้องตลาดมีอยู่สองแบบนะครับ แบบสามจุดกับแบบสองจุด แบบสามจุดเป็นอย่างนี้ครับ นี่ครับล็อกตัวนี้กับตัวนี้นะฮะ นะครับ ตัวนี้ล็อกกับตัวนี้นะครับ เดี๋ยวใส่ให้ดูก่อนนะครับอ่าล็อกให้ดูเป็นตัวอย่างก่อนนี่เป็นอย่างนี้ นะครับ แล้วก็ล็อกตัวกลางนะครับ ตัวกลางเดี๋ยวใส่ให้ให้ช่างใส่ให้ดูนิดนึง นะ นะครับ นี่ฝั่งโน้นก็เหมือนกัน นะครับ ฝั่งโน้นก็เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวให้ช่างทำให้ดูนะครับ ไปฝั่งโน้นนะฮะล็อกอย่างนี้นะครับตัว หนึ่งจุด สองจุด สามจุด นะครับ ฝั่งโน้นก็เหมือนกันอ่าชี้ได้หนึ่งจุดข้างบนอ่าสองจุดข้างล่างนะครับอ่าจุดที่สามคือจุดโน้น ถ้าสองจุดก็คือแบบนี้นะครับนี่มีฝั่งนี้มาหนึ่งจุด แล้วฝั่งนี้มาหนึ่งจุด นี่ก็เรียกว่าแบบสองจุดนะครับอ่าสองจุดก็เหมือนกันง่ายๆ คือรัดตรงเอวอย่างเดียวนะครับนี่สำหรับเข็มขัดนิรภัย สำหรับรถคันนี้นะครับรถ Ford Ranger นะฮะแต่ละคันเนี่ยเรามันของเดิมไม่มีมาให้นะครับ เราจะต้องมีการดัดแปลงใส่ลงไป ตรงนี้นะฮะก็จะเป็นตาบเกลียวบ้างนะฮะหรือว่าต้องเจาะยึดบ้าง ก็แล้วแต่ว่ารุ่นรถนะครับ ตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับ ล็อกอยู่ข้างในนะครับ ล็อกอยู่ข้างในแล้วก็ทำงานได้ปกติเหมือนเดิมหมดทุกอย่าง อาจจะต้องมีการเจาะตรงพลาสติกตรงนี้บ้างนะครับแล้วแต่รุ่นนะครับนะบางรุ่นก็ไม่ต้องเจาะนะครับ มีมาให้จาก โรงงาน แต่บางรุ่นก็อาจจะต้องเจาะนะครับ ไม่ว่าเป็นรุ่นไหนนะครับ ที่เราสามารถทำได้มาปรึกษา นะฮะกันได้นะครับ นะแล้วก็เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับว่าข้างในเนี่ยเรายึดกันยังไงนะครับ ลองเปิดนิดนึงให้ช่างเปิดให้ดูนะครับ เนี่ยเปิดอย่างนี้นะครับ พอเปิดปุ๊บนะฮะจะเห็นตำแหน่งเลยนะครับ ตำแหน่งล็อกเลยนะครับ ตำแหน่งล็อกนี่นะครับ เข็มขัดนิรภัยนะฮะตรงนี้นะครับอันนี้ล็อกเบาะแคปนะครับ ตรงนี้ส่วนนี้ล็อกเบาะแคป นะฮะอันนี้ฝั่งนี้ล็อกเบาะแคปนะครับ ส่วนนี้ เจาะยึดเข็มขัดนิรภัยนะครับ เราเจาะมั่งแล้วก็ตับเกลียวบ้างแล้วแต่รุ่นนะครับนะใช้งานได้อย่างเดิมนะครับ เปิดเอาเครื่องมืออะไรได้อย่างเดิมหมดทุกอย่างนะครับนี่ นะฮะอ่ะเอาช่างลองปิดแล้วเดี๋ยวจะทดลองนั่งดูนะครับ ทดลองนั่งนะครับเราให้นั่งดูทั้งสามคนเลยนะครับว่าล็อกเข็มขัดนิรภัยแล้วจะเป็นแบบไหนบ้างนะครับมีซ้ายมีขวามีกลางนะเอาขึ้นปุ๊บนะฮะนั่ง นะฮะ นั่งนะครับ อย่าเพิ่งล็อกนะฮะเดี๋ยวให้ล็อกทีละคนนะครับนั่งปุ๊บนี่นี่สามคน นะ นี่เป็นช่างของทางร้านหมดเลยนะครับเสร็จแล้วก็ดึงออกมานะครับนี่ล็อกระหว่างตัวบนกับตัวล่าง นะครับ นี่อย่างนี้นะครับเสร็จแล้วนะครับเวลากระชากนะฮะถ้าเกิดฉุกเฉินกระชากมันจะล็อกเลยตึ๊กนี่อย่างนี้นะฮะนี่นะครับอ่ะตัวกลางล็อกอย่างนี้เลยครับ นี่ ง่ายๆอ่าตัวในนะครับตัวอีกข้างหนึ่ง นะเขาก็จะล็อก อ่าอย่างนี้นะครับ นี่ใส่เบาะแคปด้วยนะฮะติดตั้งเข็มขัดนิรภัยด้วยนะครับของทางร้านคาร์ไบโปรดักต์นะครับ ไม่ว่ารุ่นไหนอย่างไรนะครับโทรมาปรึกษาได้นะฮะเราบริการรับติดตั้งนะครับซื้อของมาให้เราติดตั้งก็ได้นะครับแล้วแต่ว่าจะสะดวกแบบไหนนะครับโทรมาคุยกันก่อนนะครับ เบอร์โทรศัพท์นะครับศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ เก้า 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 หก ศูนย์นะครับศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ เก้า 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 หก ศูนย์เป็นทั้งเบอร์โทรศัพท์เป็นทั้ง ไอ ดี ไลน์ นะครับหรือ ทาง ไลน์ แอดนะครับ มีแอดข้างหน้านะครับ ซี เอ อาร์ เก้า เก้า ซี เอ อาร์ เก้า เก้า นะครับ ติดต่อมาได้เลยนะครับร้านเราอยู่ลาดพร้าวหนึ่งร้อยยี่สิบสี่แยกเก้านะครับเราเป็นทั้งบ้านเป็นทั้งโรงงานนะครับขอบคุณนะครับสวัสดีครับ